ฝากกดติดตามช่อง Peach and Pie Channel ตรงปุ่มสีแดงข้างล่างนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับ Peach and Pie Channel วันนี้มาม่าไปไหนคะน้องพาย
โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ เรามีสคริปต์ว่า
แม่ไม่อยู่พวกเราร่าเริงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้พี่พีและน้องพายจะไปทำอะไรกันบ้างชิลสุดๆไปเลย เย้แม่ไม่อยู่นะคะทุกคนโอ้โห ตอนนี้ในบ้านก็เอิ่ม
เอิ่มเอิ่ม
ก็เช้าแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราอัดตอนตีห้าไปตอนนี้เช้าแล้วเพราะว่ามาม่าเพิ่งออกจากบ้านไปนะคะทุกคนแล้วคือเรื่องนี้มาไม่รู้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะให้มาตัดคลิปยังไงมาก็ต้องรู้นั่นเองค่ะ
รู้นั่นเองนะคะ
ไปไปดูกันต่อเลยดีกว่าว่าพี่พีกับน้องพายจะทำคะรู้ไหมคะว่าเวลาเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมคะของม้าจะให้พวกเราเล่นแค่สองชั่วโมงนะทุกคนแต่วันนี้มาม่าไม่อยู่บ้านนะคะเราก็เลยจะเล่นไปแบบไม่จำกัดเวลาทุกคนตอนนี้คือเราจอยเกมกับเพื่อนนะคะทุกคนที่ใส่ AirPods คือต้องคุยกับเพื่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะอาจจะไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเพราะว่ามันดูลำบากค่ะถ่ายเองครั้งแรกค่ะทุกคนสู้ๆค่ะเย้ค่ะตอนนี้เราก็เล่นเกมมาเป็นเวลานานแล้วค่ะรู้สึกได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเกินสองชั่วโมงไปแล้วยังทุกคนเพราะว่า no สน no care จ้าแม่ไม่อยู่พวกเราร่าเริงนี่คือคอนเซ็ปต์คลิปนะคะทุกคนทุกทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมต่อเลย นะคะทุกคนก็คือตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงยี่สิบสี่นาทีมื้อนี้เรากินไก่ทอดกระเทียมค่ะทุกคน คู่กับน้ำกับพิลาเตอร์ ไปกินก่อน
น้องพายนะคะวันนี้ทุกคน
คนคะคือเมื่อกี้เนี่ยน้องพายแกล้งเราหนักมากค่ะทุกคนแกล้งตอนที่เราถ่าย TikTok นะคะทุกคนทุกคนค่ะตอนนี้คือเราวางแผนแกล้งพายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะก็คือเป็นป่วนตอนเต้น TikTok ตอนนี้คือนางนั่งเลือกเพลงอยู่นะคะทุกคน แล้วก็แอบดูก่อนนางเล่นเกมอยู่นะทุกคนแล้วก็ป่วนตอนเล่นเกมแล้วก็ แกล้งว่าหมากลับบ้านตอนเต้น TikTok นะทุกคนเพราะว่านางกลัวม้ามากค่ะทุกคน มีอยู่สามอันเด้อ พายทำไร ฮะทำอะไร ก็เล่นอยู่นี่ไง อ๋อก ำลังดูเขาหา marker ทำไมต้องเล่นเกมนี้อ่ะ
อยากเก็บ
พายมากลับบ้านแล้วเสียงรถเสียงรถว้ายโดนแกงเจ็บอีกรู้ แม่นี่ถือกล้องอยู่กดแห้งกดแห้งของเพลงของเพลง ของเพลง ไม่ต้องของให้หรอก โอเคค่ะทุกคน สู้ขีดแล้วค่ะ ตายละ สู้ขีดแล้วเออ เออทุกคน สู้ขีดของจริงละ พอแล้วเจ๊ทุกคนคะเมื่อกี้นางกดจริงนางงอนแล้วค่ะ ทุกคนนางงอนแล้ว ขอโทษแกล้งเล่นเฉยๆขอโทษโอเอขอโทษนะขอโทษนะไอ้อ้วนขอโทษนะ ขอโทษให้อภัยเจ๊โอ๊ย อ้า อ้าเจ็บ เจ็บมาก ทุกคน มันเจ็บมากเลย วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้พ่อมามากลับบ้านแล้วค่ะ ทุกคนเงียบๆไว้นะได้ดีกว่าโดนตี ออกนอกบ้านแล้วโดนตีแน่ไปดีกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วถ้างั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย